วันนี้เราท่านทั้งหลายต่างมารวบรวมกันสวดทำวัตรเย็น ทำวัตรเช้า สวดมนต์มหาจักรพรรดิต่างๆ ที่เราสวดทุกวัน ให้เรามีความปีติ มีความยินดี มีความพอใจทุกครั้งนั่นเอง ถ้าเรามีความยินดีพอใจทุกครั้ง เราก็มีความสุขใจ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มีนั่นเอง สุขแค่เนื้อหนังมังสา สุขในการเผาลน ในการเพลิดเพลินในราคะ ในโทสะ ในโมหะ ย่อมดึงไปสู่ความทุกข์ยากลำบากนั่นเอง พระพุทธเจ้าให้เราไม่ยินดีในพวงมาลัยของมาร ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะ ในธรรมารมณ์ที่มันย้อมจิตใจ บุคคลที่เขลาไปสู่ความเพลิดเพลิน เป็นนักเลงเจ้าชู้บ้าง นักเลงสุราบ้าง นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง เขาเหล่านั้นเขาย่อมมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า มีความทุกข์เป็นเบื้องปลายแล้ว เขาก็จะเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ ย้อมใจไป มันก็ทำให้ทุกข์ในอนาคตต่างกับเราท่านทั้งหลาย เพราะคนดีทำดีง่ายนั่นเอง คนที่ชั่วมันทำดียาก จะทำดีอย่างเราก็ยากนั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องภูมิใจ ที่เรามีลูก มีหลาน มีญาติพี่น้องได้ออกมาบวช ได้มาประพฤติ ได้มาปฏิบัติธรรม ได้มาสวดมนต์สาธยาย ตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จิตใจเราก็มีความปีติ จิตใจเราก็มีความยินดีในพอใจ ในการสวดมงคล 38 ประการ อเสวนาจะพาลานัง การไม่คบคนพาล ปัณฑิตานัญจะเสวนา การคบบัณฑิต ปูชาจะปูชนียานัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา มงคลสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด การอยู่ในประเทศอันสมควร การมีบุญไว้ทำไว้ก่อนแล้ว การตั้งตนไว้ชอบ การเรียนศิลปวิทยา การมีพาหุสัจจะ การได้ยินได้ฟังมากนั่นเอง เราก็จะได้บุญได้กุศลได้บารมีได้มงคล 38 ประการ แทบจะทุกข้อนั่นเอง การเหนี่ยวรั้งใจไว้ได้จากการดื่มน้ำเมา น้ำเมาก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามึนเราเมา เมาเฉพาะครอบครัว เมาลูกเมาเมียก็ไม่พอ ต้องมึนเมาไปเรื่อยๆ ทำให้เราขาดสติ ขาดสมาธิ ขาดปัญญา ขาดวิชา ขาดวิมุตตินั่นเอง เราต้องทิ้งห่างไป ถ้าเราไม่ห่างแล้ว เราก็จะเป็นคนที่ ประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราประมาทในวัย ไม่ประมาทในวันเวลาที่เหลือน้อย ไม่ประมาทว่าเรายังไม่มีโรค โรคมันก็อยู่ที่ตัวเรานั่นเอง พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราพิจารณาเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เรามีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทั้งหลายทั้งปวงเป็นธรรมดา เรามีกรรมเป็นของของตนนั่นเอง เราถึงมาขวนขวาย เราถึงมาสร้างคุณงามความดี พาลูก พาหลาน พาญาติพี่น้องมาบวช เราก็บวชภายในด้วย เพราะบวชภายในเราถือศีลอพรหมจริยานั่นเอง การถือเนกขัมมะคือการสร้างบารมี 10 ให้เต็มข้อที่ 3 ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะคือการออกบวชถือพรหมจรรย์ ปัญญาบารมีคือการได้ยินได้ฟังมากนั่นเอง สุตตมยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญา ทำให้เราเกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิแล้ว เราก็มีความเพียรชอบ มีขันติความอดทนอดกลั้น เป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลส แล้วมีสัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาแล้ววางอุเบกขาต่อกายสังขารที่มันแก่ มันเสื่อมโทรมไปทุกวันทุกวัน อีกไม่นานเราก็ต้องจากโลกนี้ไป ก่อนที่เราจาก ก่อนที่เราพรากสิ่งที่เป็นของรักของชอบใจ เรามีบุญกุศลมากขนาดไหน เราต้องถามใจตัวเองดูทุกวัน ถ้าเราถามใจตัวเองทุกวันทุกวัน เราก็จะไม่ประมาท หมั่นใส่บาตร หมั่นฟังธรรม หมั่นเจริญสติ หมั่นเจริญสมาธิ หมั่นเจริญปัญญา เราก็จะมีอริยทรัพย์ 7 ประการ มีศรัทธาเป็นต้น มีศีลที่เราสมาทานศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ ศีลห้ากาเมที่เรามีครอบครัวนั่นเอง แล้วเรามีศีล 8 ศีล 10 ของสามเณร ศีล 227 ของพระภิกษุนั่นเอง เราก็จะมีศีลเป็นปกติ เราก็มีหิริความละอาย เกรงกลัวต่อบาป พาหุสัจจะ การได้ยินได้ฟังมาก การมีการจาคะ รักโลภโกรธหลงออกไป มีปัญญาความรอบรู้ในกายสังขารของเรา ถ้าเป็นพระเราต้องมีกรรมฐานเป็นครูบาอาจารย์ เราใส่ประคำเราก็นับ พุทโธธัมโมสังโฆแล้วก็หรือว่าย่อ3คำอิสวาสุก็ได้เนี่ย3คำ ถ้ามันลงสุพอดีมันครบ108พอดี อิสวาสุก็ได้หรือว่าอิติปิโส จนถึงตินี่56คุณพระพุทธเจ้า ตั้งแต่สวาไปถึงติเนี่ยคุณพระธรรมมี38คุณพระสงฆ์ตั้งแต่สวาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนั่นเองพระสงฆ์ปฏิบัติดีแล้วเราก็มี14รวมพระพุทธเจ้า รวมพระธรรมรวมพระสงฆ์เป็น108พอดี เราใส่ประคำแล้วเราก็ต้องไว้นับนั่นเองไม่ได้ใช้ว่าโก้เก๋เฉยๆเราก็สวดอิติปิโสจนถึงติ56สวดสวาขาโตจนถึงติ38คุณพระธรรม สวดพระสงฆ์สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจน ครบ108นั่นเอง เราต้องเป็นพระ เป็นผู้ที่ชำระ รักโลภโกรธหลงออกไป เราจะมีแก้ว3ประการคืออะไร แก้ว3ประการคือ ศีลสมาธิปัญญานั่นเองแก้ว3ประการรู้จักอดีต รู้จักปัจจุบันแล้วทำอนาคตให้สว่างไสว เราจะไม่มืดมนอนธการเพราะราคะเพราะโทสะเพราะโมหะมีความรักแบบยึดมั่นถือมั่น มีความโลภไม่รู้จักพอ มีความโกรธแล้วมีความหลงนั่นเองนี่แหละ ทำให้คนทั้งหลายตกหมกมุ่นในสิ่งต่างๆ พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เรา ชำระจิตของตนให้ขาวรอบนั่นเอง ถ้าเราชำระจิตของตนให้ขาวรอบแล้วเราก็มีสติอยู่ในกายไม่หลงตัวลืมกาย ไม่หลงกายก็ไม่ลืมแก่ ไม่หลงผัวไม่หลงเมียก็ไม่ลืมบุญคุณของมารดาบิดาบุคคลให้ชีวิตให้ร่างกายเรามา เราก็อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดา จะเป็นพ่อเกิดแม่เกิดก็ตามเป็นพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมก็ตามเราก็อุทิศให้ได้นั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวที เป็นคุณสมบัติของคนดีทั้งหลาย เป็นผู้ที่รู้จักบุญคุณคน เราก็อยู่ ไม่นิ่งดูดายอยู่บ้านใครเราก็ทำประโยชน์แก่ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ประโยชน์สังคมนั่นเองเราก็ทำประโยชน์ตนแล้ว เราก็มีบุญมีกุศลมีบารมีเต็มที่ เราก็จะมี พาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมาก เราก็จะเป็นคนที่ หาตัวเองก็พบ คบตัวเองก็ได้ ใช้ตัวเองก็คุ้ม คุมตัวเองก็อยู่ รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อจะเกื้อกูลกัน เราจะเกิดมาเพื่อเป็นกามคุณนั่นเอง เราจะไม่เกิดมาเป็นกามโทษ คืออะไร คือการเบียดเบียนทำลายซึ่งกันและกันนั่นเอง เราทำดีแล้วสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง ทำดีแล้วคนดีย่อมรักษา เทวดาย่อมคุ้มครองนั่นเอง พวกมารพรหมก็ย่อมรักษาทั้งหลาย คนดีทั้งหลาย เพราะคนดีอยู่ที่ไหนตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นั่นเอง ไม่ไหลไปตามคำปากความนินทาสรรเสริญต่างๆนั่นเอง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟราคะโทสะย่อมไม่ไหม้ ไปสู่ความทุกข์ยากลำบากนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องทวนกระแสของกิเลสตัณหา มานะทิฏฐิให้เข้าสู่ศีลสู่สมาธิสู่ปัญญา เพราะทางเตียนเตียนเวียนไปนรก ทางโลกโลกทางบาดบั่นขนขวายพาขึ้น มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อจะเข้าถึงพระนิพพานสมบัตินั่นเอง คนทำดีทำดีง่ายนั่นเอง คนดีทั้งหลายทำดีง่ายจะทำ ชั่วช้าสามานก็ทำยาก เพราะอะไร เพราะจิตใจคุ้นในคุณงามความดี คุ้นในบุญในกุศลในบารมี หมั่นสร้างคุณงามความดี เห็นพระเห็นเจ้า เห็นสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ก็น้อมมาสู่ตัวเอง ถึงตัวเองไม่ได้บวชก็ตาม ได้พาลูก ได้พาหลาน ได้พาญาติพี่น้องมาบวช ก็ถือทำตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เหมือนพระพุทธเจ้าท่านนำลาหุน ลูกชายของท่านนั่นเองออกบวช แต่ท่านไม่ได้ จัด พิธีอึกลึกคึกโครมต่างๆ ท่านบวชง่ายๆนั่นเอง ฝ่ายปู่ย่าของท่านก็ไม่มีความพอใจที่ให้หลานได้บวชนั่นเอง เขาก็มาต่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะพระพุทธเจ้าว่า ทำไมไม่ขออนุญาตเราก่อน พุทธเจ้าท่านเห็นว่าอริยทรัพย์7ประการนี้ จะทำให้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ท่านเลยพาลาหุนออกมาบวช ให้มีศรัทธา ให้มีศีล ให้มีหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะจาคะปัญญานั่นเอง ท่านไม่มีการจัดอึกทึกคึกโครมต่างๆ ต่างจากสมัยนี้ พี่น้องไต เป็นคนไทยใหญ่อยู่แถวทางภาคเหนือนั่นเอง เขาจัดประเพณีบวชลูกแก้ว บวชปอยสางลอง เขาแห่แหนกันจำนวนมากนั่นเอง ไปไหนก็ต้องขี่คอ ไปไหนก็ต้อง บวชแบบลำบากเหมือนกัน นี่แหละประเพณีเขาถือมานานแล้ว เขานับถือมาตั้งแต่ ประเทศเนปาลมาถึงประเทศจีนมาถึงประเทศไทยนั่นเอง นี่แหละเป็นประเพณีที่เขาถือมาแล้วแต่ก็ดีอยู่ มันก็ได้บุญได้กุศล แต่ถ้าเราบวชแล้วเรามาสวดมนต์ เรามาแผ่เมตตา เรามาโมทนาบุญมาอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย เราก็จะได้บุญเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงพาลูก พาวงศาคตญาติท่านได้บวชนั่นเอง ประโยชน์ตนท่านก็ทำเต็มที่แล้ว ประโยชน์ท่านท่านก็ทำเต็มที่ ประโยชน์ญาติญาติพี่น้องทั้งหลายท่านก็ทำนั่นเอง พุทธเจ้าถึงมีคุณสาม หนึ่ง บริสุทธิคุณ บริสุทธิ์หาประมาณไม่ได้ สอง ปัญญาธิคุณ ปัญญาหาประมาณไม่ได้ กรุณาธิคุณ ความเมตตาหาประมาณไม่ได้นั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงทำพุทธจริยาสามอย่าง หนึ่ง พุทธจริยา โลกจริยา ญาตกิริยา คือว่าโปรดปวงญาติทั้งหลายนั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หมั่นศึกษา หมั่นเล่าเรียนวิชาความรู้ให้เกิดขึ้นในจิตใจ เราจะเป็นคนดีในเบื้องต้น เป็นคนดีในท่ามกลาง เป็นคนดีที่สุด เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ เป็นญาติที่ดีของพระศาสนา เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องภูมิใจ เราต้องพอใจในการมาวัด มาวัดว่าเรามีบุญมีกุศลเข้าไหน เรามีคุณงามความดีขนาดไหน เราถึงสร้างวัดวาศาสนาให้เป็นรมณียสถาน เป็นสถานที่สงบระงับ เรามากราบไหว้พระพุทธเจ้า กราบไหว้พระธรรม กราบไหว้พระสงฆ์ กราบไหว้เจดีย์ทั้งหลายที่เราสร้างมาแล้ว เราก็ได้มากราบไหว้พระธาตุของพระพุทธเจ้า พระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้า พระธาตุของพระอริยเจ้าก็เสด็จมาประทับอยู่ที่เจดีย์ที่เรากราบเราไหว้นั่นเอง เราไปเกิดที่ไหนเราก็ไม่คลาดแคล้วจากเกณฑ์เป็นพระพุทธศาสนา เกิดในบวรพุทธศาสนา เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ทำให้คนหลุดรอดหลุดพ้นจากบ่วงกรรม เป็นศาสนาแห่งปัญญาสัมมาทิฏฐิ เป็นศาสนาที่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต่างมีความภูมิใจ ความภาคภูมิจิตใจที่เราได้เกิดมา ได้ร่างกายครบ 32 แล้วเราได้มาสรรเสริญพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วมา นอบน้อมต่อพระพุทธองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ จงน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำแล้ว ในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบัน น้อมแผ่ไปให้บิดาพ่อของเรา มารดาแม่ของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ทั้งทางใกล้ทางไกลรอบข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น จงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัย ให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ